สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเบลล่านะคะ วันนี้เบลล่ามีเรื่องสนุกเกี่ยวเกี่ยวกับร่างกายของเรามาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องที่สาวละหลายคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับช่องคลอดของเรานั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีจากเบลล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากและประโยชน์สำหรับทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบและได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ เคยเป็นกังวลเรื่องกลิ่นหรือเปล่าคะ จริงๆแล้วไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะ เพราะช่องคลอดของเราเนี่ยทำความสะอาดตัวเองได้ เก่งมากแค่เหมือน เวลาที่เรารู้สึกร้อนแล้วเหงื่อออกร่างกายก็ขับของเสียออกมา ช่องคลอดก็เหมือนกันค่ะ จะมีของเหลวออกมาทำความสะอาดตัวเองตามธรรมชาติ และยังช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะ แค่ดูแลความสะอาดภายนอกให้ดีก็พอแล้วค่ะ การทำความสะอาดภายในช่องคลอดเป็นกระบวนการธรรมชาติที่ร่างกายของเราทำได้เอง ไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ภัณฑ์ทำความสะอาดพิเศษใดๆ เพียงแค่รักษาความสะอาดภายนอก และสวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ก็เพียงพอที่จะรักษาสุขภาพช่องคลอดให้ดีอยู่เสมอค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมตรงนั้นของเราถึงไม่ค่อยติดเชื้อนั้น ก็เพราะว่าช่องคลอดของเรามีค่า พี เอช เป็นกรดอ่อนก้อนค่ะทำให้เชื้อโรคไม่ชอบอยู่นึกภาพ เหมือนมีเกราะป้องกันเชื้อโรคอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะคะแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่อ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นของเราด้วยนะนะคะ การรักษาความสะอาดสะอาดและความสมดุลของ พี เอช เป็นสิ่งสำคัญมาก อันนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าช่องคลอดเรายืดหยุ่นได้เยอะมาก โดยเฉพาะตอนคลอดน้องเนี่ย ยืดขยายได้สุดยอดไปเลย เพื่อให้ลูกน้อยออกมาลืมตาดูโลกได้ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ อย่าเพิ่งร้องยีเวลาพูดถึงแบคทีเรียนะคะ เพราะในช่องคลอดของเรามีแบคทีเรียดีอาศัยอยู่ด้วยค่ะ แบคทีเรียพวกนี้เขาช่วยปกป้องเราจากเชื้อโรคตัวร้าย แถมยังช่วยรักษาสมดุลภายในช่องคลอดอีกด้วย เป็นเหมือนฮีโร่คอยดูแลเรานั่นเองค่ะ เคยสังเกตสีของจุดซ่อนเร้นของตัวเองกันบ้างไหมคะ บางที่ก็อ่อน บางทีก็เข้ม จริงๆ แล้วสีของช่องคลอดเราเปลี่ยนแปลงได้ตามช่วงอายุฮอร์โมน หรือแม้แต่รอบเดือนของเราค่ะ ถือเป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ อย่างที่บอกไปว่า ช่องคลอดเรายืดหยุ่นมากพลาดไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร เคลื่อนไหวร่างกายวิ่ง ออกกำลังกาย หรือแม้แต่ตอนมีเพศสัมพันธ์ ช่องคลอดก็ปรับตัวเก่งสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษช่องคลอดสามารถสร้างน้ำหล่อลื่นได้เองด้วยนะคะ ปริมาณมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมน อารมณ์ และร่างกายของเราในตอนนั้น น้ำหล่อลื่นนี้ช่วยลดการเสียดสีทำให้เรารู้สึกสบายตัว ไม่เจ็บเวลาทำกิจกรรมต่างๆค่ะ รู้ไหมคะ ช่องคลอดเป็นจุดที่ไวต่อสัมผัสมากๆ เพราะมีปลายประสาทอยู่เยอะมาก ทำให้เรารู้สึกถึงสัมผัสได้ดี ไม่ว่าจะเบาหรือแรง เมื่ออายุมากขึ้น ช่องคลอดของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัย เหมือนกับผิวของเราที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลานั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะหลังหมดประจำเดือน ผนังช่องคลอดอาจจะบางลง แห้งลง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ถ้าไม่สบายใจ หรือจะหาผลิตภัณฑ์บำรุงมาใช้ก็ได้ค่ะ ร่างกายของเรานี่น่าทึ่งจริงๆ นะคะ แม้แต่ช่องคลอดที่ผ่านการคลอดบุตรหรือมีแผน ก็สามารถฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง เพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาและการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของช่องคลอดที่เบลล่าเอามาฝากกันวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ